วันนี้นันอยากจะมาเล่าความประทับใจนะคะในการทำธุรกิจ SUCCESSMore Online นะคะกับ ทีมงานของเรานะคะ ก็คือแรกเริ่มเลยเนี่ยนันถูกสปอนเซอร์มาโดยโค้ชแม็กนะคะ ก็คือตอนแรกอ่ะก็ไม่อยากจะทำเครือข่ายแล้วเพราะไปทำเครือข่ายที่นึงนะคะ แล้วก็ ทำเกือบสองปีมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยแค่สี่ห้าพันบาทเท่านั้นเอง ก็เลยคิดว่าเราเลิกทำแล้วดีกว่าไม่คงไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ละแต่พอได้มาคุยกับโค้ชแม็กอะค่ะโค้ชบอกว่าวันนี้เรามีวิธีการที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยสปอนเซอร์คนไม่รู้จักได้และสร้างเครือข่ายแบบที่มันเป็นเสถียรจริงๆนะคะแรกเริ่มเลยนะคะมาทำแบบไม่ค่อยเต็มใจค่ะเดือนแรกๆเนี่ยก็คืออ่ะตัดสินใจปิด X ไปนะคะประมาณ หมื่นสามพัน บาทนะคะในการทำงานเดือนแรกนั้นทำตามที่โค้ชแนะนำตลอดนะคะก็สามารถขายสินค้าทั้งหมดได้นะคะที่ปิด X มาเนี่ยมีกำไรอยู่ประมาณ ห้าหกพัน บาทแล้วก็ยังมี ในส่วนของคอมมิชชั่นจากแผนการตลาดนะคะอีกประมาณ สองสามพัน บาทนะคะมันเป็นความประทับใจแรกเลยที่เริ่มทำงานกับ SUCCESSMore Online นะคะก็เลยหลังจากนั้นเนี่ยหนันก็ตั้งใจทำเต็มที่เลยค่ะสปอนเซอร์คนที่รู้จักมาแต่ว่าเขายังไม่เห็นผล จากเราใช่ไหมคะเขาก็ยังไม่ทำเราก็สปอนเซอร์คนใหม่ไปเรื่อยๆค่ะเป็นคนที่ไม่รู้จักบ้างแล้วก็คนรู้จักบ้างนะคะค้ากันจนกระทั่ง เดือนที่สองนั้นขึ้นตำแหน่ง Bronze Star ได้นะคะมีรายได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะหลังจากนั้นเนี่ยย่ำบรอนซ์อยู่สามเดือนค่ะเดือนที่สามเนี่ยคะแนนขึ้นไปถึงเกือบเกือบแตะ silver แล้วแต่ว่ามันขาดอยู่ประมาณพันแต้มแค่นั้นเองนะคะมันก็ปิดยอดแล้วมันก็ไม่ทันเพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่ด้วย หลังจากปิดงานปีใหม่ไป สามสี่ วันนะคะพอวันที่สองเนี่ย หนันกับโค้ชแม็กนะคะเริ่มมาวางแผนกันตั้งแต่ต้นเดือนแล้วพอเปิดงานวันที่สี่ปั๊บก็เริ่มไฟงานกันเต็มที่กับทีมงานใต้องค์กรนะคะจนกระทั่งถึงวันเนี้ยปิดยอดไปเมื่อวานนะคะสามสิบเอ็ดเดือนหนึ่งเนี่ยก็คือตำแหน่งของหนันน่ะกระโดดจาก Bronze Star ค่ะขึ้นไปอยู่ที่ตำแหน่งแพลตินัมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือมันเป็นความประทับใจมากนะคะแพลตินัมเนี่ยหนันมีรายได้รวมทั้งเดือนน่ะเกือบ ห้าหมื่น บาทนะคะมันเป็นความสำเร็จที่ก้าวกระโดดจริงๆในการทำงานแค่เดือนที่สี่ภายใต้องค์กรของหนันนะคะมี silver สามตำแหน่งมีบรอนซ์อีกสี่ตำแหน่งนะคะก็เดี๋ยว หนันจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักคนที่เป็น silver ในองค์กรของหนันด้วยเขาเป็นแค่แม่บ้านนะคะกับเป็นแค่คนที่ทำงานประจำมีธุรกิจของเขาที่เรียกว่าขายกับข้าวรถเร่นะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันค่ะอย่าลืมติดตามนะคะ